สวัสดีครับแฟนๆของอู่ช่างตั้มมหาสารคามครับผม พบกันเช่นเคยครับกับสาลี่พ่วง วันนี้มาส่งลูกค้าฮอดบ้าน ลูกค้าครับที่ อำเภอนาข่าครับ ส่งฮอดถึงที่ครับไกลแค่ไหนก็ไปมาฮอดครับผมตรงนี้ สาลี่พ่วงนี่ โทรศัพท์สั่งกันครับผมตอนนี้ บ่ได้ไปเมืองที่ร้าน ใจวัดใจกันครับผมบ่ได้มีมัดจำกัน สเปคคันนี้ก็คือ กว้าง170ครับผม ยาว3เมตร สูงเมตรหนึ่งครับผมเปิดได้3ทางครับตัวนี้ กระบะ มืด60เซนครับ กระทะขอบ15ไกลบันไดก็นำหาลูกค้าจนพ้อครับผมตัวนี้ ที่อำเภอนาข่า ลูกค้าได้สั่งเข้าไปครับผม โทรติดต่อกันที่ทาง เฟซทางไลน์ครับ สั่งทางโทรศัพท์ มาส่งให้ครับผม บ่ได้มีการมัดจำหยังกันให้เกิดขึ้น ใจวัดใจกันครับผมตัวนี้ ขอบคุณลูกค้าทางอำเภอนาข่าครับผม ขอบคุณหลายๆครับผม พูดคุยกัน ส่วนกับซี่ก็เหล็กรางน้ำหนาซี่ครับผม นี่ รับน้ำหนักได้เยอะๆครับผมตัวนี้ ที่ก็ซับให้ ขอขอบคุณลูกค้าทางอำเภอนาข่าหลายๆครับที่ไว้วางใจอู่ช่างตั้มมหาสารคามครับผม ไกลๆมาส่งคือเก่าครับผม ส่วนคลิปหน้าจะไปส่ง อำเภอใดก็ติดตามครับผม